แค่ลอง บางครั้งอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตไปตลอดกาล มาเรียนรู้วิธีป้องกันและรู้ทันสารเสพติดไปพร้อมๆกับครูฟานนะคะ คลิปนี้จะช่วยให้คุณรู้เท่าทันและกล้าปฏิเสธสิ่งไม่ดี เพื่ออนาคตที่สดใส สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมารู้จักกับสารเสพติดและวิธีป้องกันตนเองไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกันนะคะ สารเสพติดคือสิ่งที่เมื่อเสพแล้วจะติดและทำลายสุขภาพ เช่น ยาบ้า กัญชา เฮโรอีน และสารระเหยต่างๆ เด็กบางคนอาจลองเสพเพราะความอยากรู้อยากลอง หรือถูกเพื่อนชวนโดยไม่รู้ถึงอันตราย บางคนเสพเพราะความเครียด ปัญหาครอบครัว หรือความกดดันต่างๆ ที่ทำให้หลงทาง การเสพยาจะทำให้ร่างกายทรุดโทรม สมองมึนงง ไม่สามารถเรียนหรือใช้ชีวิตได้ปกติ ยังทำให้ครอบครัวเสียใจต้องเสียเงินรักษา บางครอบครัวถึงกับแตกแยก เราต้องกล้าปฏิเสธเพื่อนที่ชักชวน รู้จักบอกว่าไม่อย่างมั่นใจ พร้อมชี้แจงผลเสีย ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เช่น เล่นกีฬา อ่านหนังสือ หรือปรึกษาผู้ใหญ่เมื่อมีปัญหา เราควรสร้างความอบอุ่น พูดคุย และดูแลกันให้ห่างไกลจากสิ่งเสพติด ในโรงเรียนครูจะให้ความรู้และจัดกิจกรรมที่ช่วยให้นักเรียนมีความสุข ไม่คิดเสพยา เด็กดีต้องไม่ยุ่งกับยาเสพติด เพื่ออนาคตที่สดใสของเรา ครอบครัว และประเทศค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เรียนรู้เรื่องการป้องกันสารเสพติดกันแล้ว หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจและสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนกันวันนี้ และหากมีคำถามหรือข้อสงสัย สามารถสอบถามคุณครูได้นะคะสำหรับวันนี้ ครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไปนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ค่ะ สวัสดี บ๊ายบายค่ะ